อียังก่อว่าไหมโยมพ้าบาลเออไปยังคนจับคนลงไปคนตกหน้าโลกนี่แหละเรือ่องนี้คน้นค่อยเคยได้ยินหลาย,ลยแล้วอันตกหน้าโลกลงไปเพื่อจะสอบถามเข่าคิ้วันมาสอบถามผู้ใดมีความผิดอย่างเก่าไปลงขุมนั่นน้องพี่บาลกระถามขอ,มอมงนี่เพชรวามผิดอย่างมากมึงติดอยง่าสันว่า ก็ว่าติดเราครับติดเรามันไปคุ้มพุือคิวต่อไปมาเขาแถวกันอยู่นะเกิดอึนมากคิวต่อไปเขาไปบางนีมึงติดยังติด่าครับติด่ามึงไปนะมักติดเราพุ่นเอาไปถุกน้องก็จับไปบางนั้นมึงติดยังติดยาบ้าครับติดยาบ้ามันไปพุทเอาไปทุกน้องก็จับไปร่งคุ้มแล้วล๊ก บักหน้าเดียวันนี้มึงติดยังมาสินติดหีครับไม่ยังก่อติดหีติดหีตอนหลังกูแล้ว <c oughs> ยังมาบ้านกับติดหีสุดวะ